สวัสดีค่ะ พวกเราจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสระแก้ว สาขาอรัญประเทศค่ะ
พวกเราจะมาเชิญชวนทุกท่านป้องกันโควิด-19 ตามหลักของ New Normal โดยมีวิธีการดังนี้
พยายามอยู่บ้าน เรียนออนไลน์ Work from Home และออกจากบ้านเมื่อยามจำเป็น
อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ
และอย่าลืมล้างมือทุก ๆ ครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงนะคะ
อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน
นอกจากสวมหน้ากากกับล้างมือแล้ว ควรเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล 1 ถึง 1.5 เมตร เพื่อลดการติดเชื้อ และช่วงนี้ควรงดงานเลี้ยงทุกประเภท หรือหลีกเลี่ยงพื้นที่แออัด
อย่าลืมหลีกเลี่ยงการใช้รถสาธารณะในช่วงที่มีคนแออัด และแยกของใช้ส่วนตัวออกจากผู้อื่น
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสระแก้ว สาขาอรัญประเทศ ต้องไม่ประมาทและการ์ดอย่าตกนะคะ